ครับกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ ทุกท่านนะครับพี่แล้วมาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add LINE มาเช่นเดิมนะครับ 0947570 556 add LINE เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ ยังไงดีหนอเอาองค์แรกก่อนเนาะ เอาองค์แรกครับพี่เสียงเริ่มมาแล้วหน่อยๆ เป็นพระบูชา5 นิ้วของหลวงปู่ฤาษีลิงดำ นี่ครับพี่ พระบูชา5 นิ้ว ปู่ฤาษีลิงดำครับพี่ ผมเอา 1,500 บาท เนื้อทองรูปบวบ ผมเอา 1,500 บาทจ้ะพี่ สุดยอดครับแล้วหลวงปู่ สายหลวงปู่ไม่ควรพลาด 1,500 ครับปลายทางบอก50แล้วผมมีพระบูชา5 นิ้ว สภาพหิ้งหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอน พระเกจิยุคเก่าพระเกจิดังเมืองลพบุรีครับ วัดเขาสมอคอนพี่ อุดดินไทยนี่น่าจะเป็นปียุคต้นๆนะก่อนปี 2500 หลวงพ่อบุญมีครับผมเอา 1,500 บาท พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่ add LINE มานะจ๊ะแล้วผมมีมีด ทิดเด่นเลยพี่เพิ่งได้มาใหม่สีหลวงพ่อ สีด้าม ไม้ฝักไม้ สวยงามครับ นี่ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมด้ามที่หนึ่งนะพี่เป็นมีดนะด้ามไม้ฝักไม้ ไม่ดู แบบนะครับพี่ ด้ามไม้ฝักไม้พี่ ผมก็จะพยายามจะซูมให้ อันนี้เป็นมังกรคู่นะพี่นะ คล้ายๆหลวงพ่อกลวยนะ นี่ครับ ยันพระเดิม5 นิ้ว ด้ามไม้ฝักไม้5 นิ้วยันพระเดิมครับ ผมเอา 1,500 บาทครับมีดหลวงพ่อเดิม มีดหลวงพ่อเดิมครับ 1,500 บาทครับพี่ นี้ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมครับ ส่วนดาบเป็นงานี้ พี่ดูดิความยาวของนั้นหนึ่งเนี่ย ความยาวของงา ด้ามงานะ พี่ดูครับ มีหลวงพ่อเดิม ด้ามงา ด้ามใหญ่มีด5 นิ้ว มีด5 นิ้วด้ามงาด้ามใหญ่ นี่ ผมเอา 3,000 บาท ผมเอา 3,000 บาท พี่ชอบพี่โทรพี่ add ไลน์มาครับ มีดด้ามไม้ ฝักไม้ มาใช้ครับ พี่ดูครับ เห็นไหม มีดหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอันนี้เป็นมีดนะ มีด5 นิ้วครับพี่ มีด5 นิ้วครับ เก่ามาก เก่ามากตามที่3พี่มีหลวงปู่สุขครับ มีหลวงปู่สุขนะครับ ด้ามไม้ฝักไม้เอา 1,500 บาท หายากสุดๆตั้งแต่ไรพระมาเพิ่งได้ด้ามเดียวเนี่ยพี่มีดอะส่วนมากผมได้เป็นกิจมาเป็นกิจเป็นพระขัน นี่ครับอีกหนึ่งด้ามพี่ อันนี้เป็นมีดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มีจานปู่ทิมด้วยปอกเลยครับ ข้างนอกมีจีวรหลวงพ่อด้วย นี่พี่ มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เอา 1,500 บาท เก่ามากสวยมากครับพี่ ด้ามไม้ฝักไม้ ยาว5 นิ้ว มีดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ มีดสวยๆเก่าๆแบบนี้ตั้งแต่ไร้พระมาก็เพิ่งได้อันแรกเนี่ยพี่ เอา 1,500 บาท EP นี้พี่มีดน่าเก็บมาก บอกไว้เลยพี่น่าเก็บจริงๆแล้วโดนต่อครับพี่ อันนี้ ตะกรุดปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอะ เอา600มี2ด้ามนะ อันนี้9 นิ้ว นี่ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก้นแมงสาบอันนี้9 นิ้ว อันนี้ประมาณ4 นิ้ว9 นิ้ว อันนี้700เอา700แล้วกัน900ไม่ขายแล้วขาย700ส่วนอันนี้เอา600อยากขาย ชอบอันไหนก็ทักมาครับอยากขายอยากขายจ้ะ นี่ ตะกรุดถักเชือกเก่าๆหลวงพ่อทา นี่หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกตะกรุดไม้ไผ่ ลวก ถักเชือกหลวงพ่อทาวัดพเนียงแตกเอา700 บาท เอา700 บาทจ้ะ สิงห์สามขวัญงาแก่พระเดิม เอา700ปลายทางทุกกล่องนะบวก50กล่องหนึ่งซื้อ10 องค์ก็บวก50กล่องหนึ่งซื้อองค์เดียวก็บวก50สิงห์ปากเจาะ งาแกะหลวงพ่อเดิมครับเอา700อาจารย์เฮงไพวัน เขี้ยวเสือแกะพร้อมตะกรุดเก่าๆนี่ เอา600 600ดีกว่าเนี้ย700ไม่ขายขาย600อยากขาย อาจารย์เฮงไพวัน เขี้ยวเสือแกะเอา600พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรพี่อะไรมาครับ อันนี้ เครื่องรางชั้นหนึ่งเลย หน้าผากเสือ หน้าผากเสือจานเต็มจานยัน10เนี่ย ยันตารางพูดผิด ยันตารางหลวงพ่อกวย เอา 4,000 บาทเลี่ยมเงินด้วย หน้าผากเสือ จานยันตารางหลวงพ่อกวย ใหญ่ๆ เอา 4,000 บาท จิ้งจก สองหาง จิ้งจกสองหาง เอา600 บาท อันนี้ไปเงิน ไปนะพี่เป็นเงิน ดูใช้งานได้ เอา700 บาท พี่ชอบตรงไหนพี่ทักมานะ ผมก็มีพระหลากหลายเช่นเดิมครับ ตะกรุดหนังเสือ หลวงปู่บุญพี่หนังเสือและลงหลัก เอา600 บาท นี่เป็นพระคุสะ แบบนี้พี่นะ นี่ ขุดสะผู้เผือก เอา600เอา600ครับ นี่พี่ เนื้อสำริดเงินเลยพิมพ์ขี้ตา หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาเนื้อสำริดเงิน หายากมาก โทษนะครับพี่ ขออนุญาตหน่อยนะซูมหน่อยซ้อมหน่อย นี่ จมูกชมพู่พี่พระหล่อโบราณ น่าใช้มากเงินสำริดเงิน นี่พี่พ่อเงินวัดบางคลาน ราคาแบ่งปันให้ผมเอา600แต่จะขายวันนี้ผมขาย600ไม่มีอะไรมากเลย หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเอ้ยหลวงพ่อเงิน ไม่มีพี่พูดผิดอีกแล้วแม่ตื่นเต้นนี่เป็นหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิม วันนี้เป็นหลวงพ่อเดิมครับพี่ อันนี้ผมเอา1,500นะพระเชวัตหลวงพ่อเดิมครับออกวัดหัวงิ้วเอา1,500นี่แตกรายงา เย่แมงมุม พระกุสุพรรณบุรี สนิมแดง เอา600ครับ เอา600 บาทจ้ะพี่พี่ชอบตรงไหนพี่ทักพี่โทรพี่อะไรมาครับ นี้พระกันผีหลวงพ่อกวย เนื้อดินยุคต้นๆเนี่ยสวยงามมาก พระกันผีหลวงพ่อกวยครับ เก่า สวย ผมเอา600 บาทพระกันผีหลวงพ่อกวย หลวงพ่อเดิมพิมพ์นิยมครับ เอา600ครับ600 บาทครับพี่ สมเด็จวัดระฆัง แตกแรงงานนี่สวยเลยพี่เอา600เอา600นี่ก็สวยครับเกศรูซุ้มลงชาติแดง สมเด็จวัดระฆัง เอา600ครับ นี่พิมพ์เจดี สมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดี เห็นไหมเอา600ครับ นี้ สมเด็จวัดระฆัง บิ่นนิดนึงนะบิ่นแต่แรกก็ได้มีรอยเขารอยลงรักไว้ นี่ผมเอาจะเอาเท่าไหร่เดี๋ยวเอา600แล้วกัน ไปทางบวก50 บาทสวยตรงนี้ สวยถึงบินนิดเดียวก็สวย สวยมาก สวยจริงๆผมหลงไหลมากตรงนี้ พี่ชอบตรงไหนพี่ทักครับ เอี่ยมมันหนัง หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงพี่เอา600เอา600ครับ พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เอา600ครับพี่ ผมเอา600นะครับ มี2องค์พี่วัดสะพานสูงครับ2องค์2พิมพ์นะเมื่อกี้ คนละพิมพ์นะ อันนี้ไว้เขียนพิมพ์เอ ก้นอุก เอา900ครับ นี่หลวงพ่อจงรุ่นแรก น่าใช้ มีต่อโค้ด หลวงพ่อจงครับ เอา600 600จ้ะ หลวงพ่อกลวยครับหล่อปั๊มหลวงพ่อกลวย เป็นพระหล่อปั๊มหลวงพ่อกลวยครับ เอา600ครับ เหรียญผ่าปาก หลวงพ่อเดิม เอา600ครับ เอา600จ้า พระกิ่ง7รอบ พระกิ่ง7รอบวัดบวรครับในหลวงรัชกาลที่9เททอง น่าใช่พี่เอา600ครับ ผมเอาพี่ๆ600มีเต่าหลวงพ่อเงินด้วยนะ เต่าพ่อเงิน เอา600ครับ เอา600บาทจ้าพระกิ่งหลวงพ่อกึ่นวัดดอนจ้า เห็นไหม เก่าสวย องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ครับเนี่ย ใส่พระเก่งไม่ควรพลาดเลยเนี่ยฮะ ผมเอา600ครับ มีนี่ครับ พระนางพญาพี่ อกนุนใหญ่ เอา600สองหน้าด้วย เอา600ครับ เอา600บาทจ้ะ พระคุณแผ่บ้านกลางครับพี่ เป็นเนื้อชินสนิมแดง เอา600ครับ600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่ มีพุทธชินอันนี้มีพระปิตาปุตโตะ เป็นเนื้อผงเกสร ไปดูมวลสารนี่เต็มเลย จะมาพร้อมกล่องแบบนี้มาเอา600พี่ พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมาครับพี่โทรมานะ พระปิดตาเนื้อแดงๆหลวงพ่อแก้ว เอา600นี่พี่พับสร้อยพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มเนี่ยพี่เนี่ย ผงยาด้วย เอาเก่าสวยๆเลยพี่เนี่ยน่าใช้ น่าใช้ ลงรัก เอา600 บาทจ้ะ นี่ตะกรุดหลวงปู่ใจวัดเสด็จ เอา600 บาทจ้ะ เอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า มีสร้อยประคำอันนี้ของหลวงพ่ออุตตมะ นี่ สร้อยประคำไม้พยุง หลวงพ่ออุตตมะเอา600พี่สวยงาม สวยงามไม่มีคาเลยพี่ เอา600ครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักพี่โทรมาครับพี่อันนี้พระลพบุรีพี่สนิมแดงครับ พระตรีกาย ลพบุรีครับ เนื้อสนิมแดงเอา600 บาทครับ พี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะ พระสวยทุกองค์ครับพี่ EP นี้กับผมต้องกราบสวัสดีครับ